วันนี้ผมก็จะมาทำโปรเจกต์มะม่วงดองเกลือขายจนกว่าจะเจ๊ง Let's go. ขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นการปอกเปลือกมะม่วงนะครับผม และนี่ก็คือน้ำปูนขาวนะครับผมที่ตกตะกอนแล้วนะครับ เราก็จะตักแต่น้ำใสๆนะครับ ไปทำการแช่มะม่วงที่เราปอกไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดองนะครับผม โดยที่เอาเกลือไปต้มกับน้ำตาลนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการผ่าครึ่งลูกมะม่วงนะครับ ทำให้น้ำดองมะม่วงนะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อของมะม่วง แล้วก็อย่าลืมเอา เมล็ดของมะม่วงออกนะครับ หลังจากนี้เราก็จะแช่น้ำปูนไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็จะตัดภาพไปตอนที่แช่น้ำปูนเสร็จ และขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการล้างน้ำเปล่านะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำปูนใสเสร็จแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการนำมะม่วงที่แช่ปูนใสแล้วมาดองใส่โหล หรืออะไรก็ได้ที่สามารถเก็บความชื้นได้ ของผมก็จะเป็นถุงใสนะครับผม แล้วก็จะใส่ถังอีกที แล้วก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ วิธีทำมะม่วงดองเกลือนะครับ และเจอกัน อี พี หน้าสำหรับโปรเจกต์มะม่วงดองเกลือขายจนกว่าจะเจ๊ง